ครับ
สวัสดีครับ ผม YoonChanYoung ครับ 어, 여러분, 이렇게 오늘 다 같이 만나뵙게 돼서 너무 감사하고 영광이고요. 우리 오늘 함께 좋은 시간 만들어 가, 나, 만들어 나가봐요.
ทุกคนฮะวันนี้ทุกคนที่อยากจะเจอมารวมตัวกันที่นี่ทั้งหมดเลยรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับหวังว่าวันนี้เราจะมาสร้างความทรงจำดีๆไปด้วยกันนะครับ
พร้อมไหมพร้อมส่งเสียงมา คุณชันยอง Energy แฟนๆ วันนี้ดีมากๆ เลย เจอแฟนๆ ชาวไทยรู้สึกยังไงบ้างฮะ
어, 네. 태국 저는 사실 이번 일주일째거든요, 오늘이.
จริงๆสำหรับเมืองไทยเนี่ยผมอยู่มาได้หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ
그래서 항상 만나시는 분들마다 에너지가 되게 크다라고 느꼈었는데요.
แล้วก็เวลาที่พบปะกับคนไทยเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าคนไทยมี energy สูง
그 중에서 제일 에너지 큰 분들만 여기 모이신 것 같아서 기분이 정말 좋습니다.
และในท่ามกลางคนที่ energy สูงเนี่ยคนที่สูงสูงเนี่ยมารวมตัวกันที่นี่หมดเลยผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
วันนี้รวมตัวคนที่มี energy ดีๆ มาอยู่ในงานงานนี้เลยฮะคุณชันยองครับ ต้องบอกว่าคุณมาได้หนึ่งสัปดาห์แล้ว ก่อนหน้านี้เป็นไวรัลมากๆเลย แฟนๆชาวไทยเห็นคุณในโซเชียลต่างๆ ที่คุณไป school tour มา ได้ดูไหมฮะ ดู โรงเรียนเราเหรอ
스쿨 투 어 때 오셨던 분들 계신가요?
มีใครที่ได้ชมตอน school tour ไหมฮะ
아 진짜 เขาตามมาจากโรงเรียนเลยฮะคุณ
고 마워 요. 고마워요. 고맙습니다.
ขอบคุณฮะ
여기서 또 만나니까 더 반갑네요.
มาเจอกันที่นี่อีกครั้งเนี่ยรู้สึกดีใจมากเลยนะครับ
ทำไมถึงตามมาเพราะอะไรฮะ เขาบอกว่าหล่อครับ เขาเลยตามมาครับคุณชันยอง ถ้าหล่อกรี๊ดเลยฮะกรี๊ดเลย
감사합니다. 감사합니다.
ขอบคุณฮะ
ขอบคุณครับ
สนุกไหมครับไป school tour ที่เมืองไทยมาสนุกไหม
아, 스쿨 투어 때 이제 제가 도착하고 바로 다음 날부터 스쿨 투어를 세 학교를 갔는데요.
คือผมมาถึงเมืองไทยเนี่ยวันรุ่งขึ้นผมก็ได้ทัวร์ทั้งหมดสามโรงเรียนด้วยกันนะฮะ
ว้าว
이제 학생분들께서 너무나 큰 에너지와 약간 순수한 그런 열정이 느껴져서 와, 저, 제가 오히려 좀 도움을 받았던 그런 입장이지 않았나 싶어요.
ซึ่ง energy ของเหล่านักเรียนที่พวกที่ผมไปเยี่ยมนะฮะ energy นี้สุดๆไปเลยแล้วก็ความพลังงานที่ใสบริสุทธิ์ทำให้ผมเนี่ยกลายกลายเป็นผู้ที่ได้รับบทเรียนได้รับการเรียนรู้จากน้องๆเหล่านั้นกลับกันนะฮะ
มากๆเลยใช่ไหมฮะ มาเจอกับแฟนๆชาวไทยนักเรียนชาวไทยแบบนี้นะครับ คุณชันยองต้องถามแบบนี้ คุณเคยมาเมืองไทยเป็นการส่วนตัวมาก่อนไหมฮะ ก่อนหน้านี้
아니요, 저 이번이 첫 태국 방문이에요.
ไม่ฮะนี่คือการมาเมืองไทยครั้งแรกของผมครับ
ว้าว มาเป็นครั้งแรกเลย
네, 완전 처음.
ครับครั้งแรกจริงๆฮะ
มาปุ๊บก็มาเจอ energy แฟนๆ แบบนี้เลย
그래서 여러분들 덕분에 정말 좋은 기억 안고 한국으로 갈 수 있을 것 같아요. 너무 감사드립니다.
เพราะทุกๆคนที่ผมได้เจอเนี่ยฮะทำให้ผมได้รับความทรงจำที่ดีมากๆกลับไป
그래서 저도 여러분들께 오늘 큰 에너지와 좋은 추억 만들어 드리기 위해서 정말 열심히 준비해왔고 또 그렇게 할 거니까요. 앞으로 좀 많이 즐겨주셨으면 좋겠습니다.
กลับไปนะฮะซึ่งผมเองก็จะคืน energy แล้วก็ความทรงจำที่ดีๆให้กับทุกๆคนในวันนี้เช่นเดียวกันผมเองก็เตรียมตัวมาเยอะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนร่วมสนุกด้วยกันกับผมตลอดงานนี้ครับ
รับรองว่าวันนี้มีโมเมนต์ดีๆ อย่างแน่นอนครับอ้าวเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนดีกว่าฮะคุณชันยองครับ เรามานั่งคุยกันดีกว่าครับ เอาล่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานแฟนมิทติ้งครั้งแรกของคุณชันยองอย่างเป็นทางการเลยนะครับ และเรากำลังจะพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงแรกของเรา ซึ่งเราจะไปดู เพราะว่าคุณชันยองเนี่ยเขาเข้าวงการมาตั้งแต่เด็ก ๆ ใช่ไหมฮะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปดูเรื่องราวชีวิตของของคุณชันยองตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนี้เลยผ่านรูปภาพในช่วงนี้ครับ Life Six Cut ครับปรบมือ เดี๋ยวมีรูปภาพมาให้ดูครับคุณชันยองครับ เดี๋ยวคุณชันยองจะต้องอธิบายเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของคุณให้แฟนๆได้รู้กัน โอเคไหมฮะ
오케이.
อืมชอบจังเลยในเสียงดังมาก ไม่เคยไปงานไหนเสียงดังขนาดนี้มาก่อนเลย ถ้าพร้อมแล้วนี่คือรูปแรกครับเชิญครับ เริ่มจากรูปแรกเลยครับ มาครับ รูปแรกเป็นรูปที่บอกว่า birthday คุณชันยองคนนี้เลย ไม่ใช่ใช่ไหมฮะนี่นี่นี่รูปนี้
다, 닮았죠? 지금하고 그쵸?
แต่แต่ก็คล้ายกับผมตอนนี้อยู่ไหมฮะ
มีความน่ารักเหมือนกับตอนเด็กเลย
아, 감사합니다.
ขอบคุณฮะ
아, 그리고 여러분, 이거 제가 다 직접 그린 거예요.
แล้วก็ทุกคนฮะไอ้คำหรือว่าภาพเนี่ยผมเป็นคนวาดผมเป็นคนเขียนเองด้วยมือเลยนะฮะ
ว้าว
사진 이렇게 다 찾아가지고 제가 만들어 왔습니다.
เห็น
ผมหารูปด้วยตัวเองแล้วก็มาตกแต่งรูปด้วยตัวเองฮะ
อุ้ยน่ารักมาก ตั้งใจทำมากนะครับ ถ้าพูดถึงเด็กชายชันยองตอนนั้นเป็นยังไงฮะเขาเป็นคนยังไงฮะ
어, 저 어릴 때는 이사를 많이 다녔어가지고 이렇게 어, 여러 군데 여러 지역에 다, 살다가 이제 일산이라는 지금의 어, 어떠한 제 진짜 고향에서 지내게 됐어요.
คือจริงๆชีวิตสมัยเด็กของผมเนี่ยผมย้ายบ้านค่อนข้างบ่อยฮะ
อ๋อ
ก็ได้ไปอยู่หลายๆที่จนไปจบลงที่ที่ชื่อว่าอิลซันซึ่งก็คือเหมือนกับบ้านผมถือว่าเป็นบ้านเกิดของผมนะฮะ
อ๋อ น่ารักไหมฮะทุกคน น่ารักมากเลย ตอนนี้ประมาณกี่ขวบครับรูปนี้
이때가 아마 한 세 살, 네 살쯤 됐을 거예요.
ตอนนั้นน่าจะประมาณ สามสี่ ขวบอะครับ
อ๋อ เป็นเด็กที่น่ารัก น่ารักตั้งแต่เด็ก พอโตมาก็หล่อไง
ขอบคุณค่ะ
ไปดูรูปสองกันเลยครับ ไปครับ เชิญครับ นี่ อุ้ย อยู่กับน้องสาวเหรอครับ ใช่ไหมครับ รูปนี้
아, 네, 제 동생이에요.
ใช่ฮะน้องสาวผมเองครับ
เล่าถึงความผูกพันกับน้องหน่อยได้ไหมครับ
어, 음, 흔한 한국의 오빠와 동생 사이?
เป็นความสัมพันธ์แบบพี่ชายน้องสาวที่เห็นได้ทั่วไปในประเทศเกาหลี
อ่า
여러분 아세요? 어떤지?
ทราบไหมฮะว่าความสัมพันธ์โดยทั่วไปของพี่ชายกับน้องสาวเป็นยังไง
เป็นยังไงฮะ
그냥 같은 집에 있지만, 음, 그냥 뭐 이 방에 그냥 있는 애 정도?
อยู่บ้านเดียวกันก็จริงแต่ก็คือเด็กคนหนึ่งที่อยู่ห้องนั้น
근-
ฮะ
근데 그냥 이렇게 말씀은 드리지만 제가 용돈도 챙겨주고 필요한 거 있으면은 다 들어주는 오빠라서요. 어, 지금 사이 너무 괜찮아서 이런 얘기를 할 수 있습니다.
คือถึงพูดไปอย่างนี้แต่จริงๆแล้วผมเองก็ให้ค่าขนมน้อง
โอ้ย
คอยดูแลเวลาที่น้องขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยฮะเนื่องจากความสัมพันธ์ของเราดีผมถึงกล้าที่จะพูดแบบนี้กล้าที่จะเล่นแบบนี้ฮะ
โอ้เขาให้ค่าขนมน้องด้วยนะใครอยากเป็นน้องสาวคุณชันยองบ้างอ้ายมีแต่คนอยากเป็นน้องสาวคุณหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยรับเพิ่มไหมฮะเขาถามเรารับเพิ่มไหมรับน้องเพิ่มไหม
어, 그러면 우리 이제 태국에 있는 저의 여동생들인 걸로.
งั้นถือว่าเป็นน้องสาวที่อยู่ประเทศไทยแล้วกัน
อ๋ออะไรนะอ๋อขอเป็นน้องสาวในใจได้ไหมครับ
마음속의 여동생, 맞아요, 맞아요.
อ่าก็ถูกอยู่ฮะ
รูปข้างๆกันเป็นรูปคุณในชุดเทควันโดใช่ไหมฮะคุณชันยอง
아, 맞아요. 어렸을 때부터 태권도를 배워가지고 이제 할아버지가 태권도장을 다녀라 해가지고 어, 태권도를 현재 삼단까지 따놓은 상태입니다.
คือใช่ฮะผมเรียนเทควันโดตั้งแต่เด็กฮะซึ่งคุณปู่ผมเนี่ยให้ผมเรียนเทควันโดตั้งแต่เด็ก
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็เรียนต่อเนื่องมาจนปัจจุบันอยู่ที่ดั้งสามครับ
ดั้งสามดั้งสามเป็นยังไงอ่ะมันมันต้องไปถึงกี่ดั้ง
어, 아마 오 단인가 육 단으로 알고 있어요.
คือสายดำเนี่ยสูงสุดน่าจะอยู่ดั้งห้าหรือดั้งหกเนี่ยฮะ
อ๋อ
สายดำก็คือสูงสุด
แต่เขาเป็นสายดำดั้งสามเหรอใช่ไหมหรือเข้าใจถูกไหม
네, 근데 이제 삼
มันจะดูธรรมดาไปเพราะว่าเทควันโดเป็น
이 게 발차기 라고 요?
นี่ผมเตะเหรอเตะก้านคอเนี่ยนะฮะ
ใช่ฮะใช่ฮะใช่ฮะ
아, 진짜요?
แต่แต่ว่าคุณจะต้องโชว์กับคนเกาหลีด้วยกันเพราะว่าคนเกาหลีน่าจะเชี่ยวชาญ
네.
เดี๋ยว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 
เรื่องเทควันโดฮะ
어?
เกาหลีอยู่คนเดียวอย่างนี้
คุณฮะเขาเป็นคนเกาหลีฮะเขาน่าจะเชี่ยวชาญเรื่องเทควันโดคุณลองคุณลองเตะเตะเขาด้วยได้ไหมฮะ
อ่ะ
그러면 제가 살살
เอาผมผมเอ๊ะ
살살
ผมเตะเตะเบาๆ
살살
ผมลูกสองชอเอกก็ถูกดีเออ่ะสาธิตอย่างนี้แล้วกัน
ล้อเล่นล้อเล่นฮะสาธิตแล้วกันโชว์หน่อยฮะท่าไหน
아, 안 한 지 꽤 오래돼가지고
โอ้ผมไม่ได้เตะนานเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับ
어, 기합이 있어요.
มันต้องมีแบบว่าออกเสียงก่อน
ฮะ ฮะแฟนๆบอกว่าเตะมาเลยแฟนๆเตะมาเลย
오케이 오케이. One, two, three.
ว้าวว้าว
이 런 이런 거?이런 발작.
ประมาณนี้ เดี๋ยวนะดูดูดูจริงๆเสน่ห์ของเทควันโดคือการออกเสียงก่อนนะเคยเห็นมันจะลองดูลองดู
อ๋ออ๋อ ขอฟังการออกเสียงหน่อยได้ไหมฮะ
기합이요? 아!
เฮ้ยเออได้ไหมได้ไหมได้ใครบอกให้เตะมาเลยคนไหนคนไหนอยู่ไหนฮะข้างหลังอ่าแล้วก็ฟุตบอลด้วยอ๋อฟุตบอลด้วยเหรอฮะชอบฟุตบอลด้วย
축구는요, 제 인생에서 빠질 수 없는, 항상 이제 연기와 축구가 제 삶을 이루는 모든 것이었어요.
ฟุตบอลเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดในชีวิตผมไม่ได้เด็ดขาดเลยฮะ
อ๋อ
สำหรับชีวิตผมจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อมีการแสดงและฟุตบอลมีส่วนเท่านั้นนะฮะ
ว้าว ว้าวเคยเคยคิดไหมฮะว่าตัวเองอยากจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลแบบว่าอาชีพเลยเงี้ยเคยคิดไหมฮะ
어, 그래서 초등학교 다닐 때 배우를 해야 될지 아니면 축구 선수를 해야 될지 어, 부모님이랑 얘기를 좀 많이 나눴었어요.
อันนี้เรื่องจริงฮะก็คือตอนผมอยู่ประถมเนี่ยผมพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ปรึกษากันอย่างจริงจังว่าจะไปเส้นทางของการแสดงหรือว่าเป็นเส้นทางของการเป็นนักฟุตบอล
อ๋อตำแหน่งไหนที่คุณทำได้ดีที่สุดในกีฬาฟุตบอล
저는 어렸을 때부터 달리기 하는 걸 좋아해가지고 이제 윙어, 윙어요.
เนื่องจากผมเป็นคนที่ชอบวิ่งตั้งแต่เด็กนะฮะ
ฮะ
ก็เลยตำแหน่งที่ชอบก็คือปีก
ปีกต้องวิ่งต้องใช้ทักษะการวิ่งเพราะฉะนั้นพูดแล้วไม่เห็นภาพฮะทุกคนคุณชัญญา <laughs> ช่วยวิ่งรอบหอโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมฮะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
처음 연기 시작했을 때는 이제 연기 학원을 다녔었는데요. 이 웃는 것도 못 해가지고 그냥 이렇게 웃고
คือตอนนั้นเนี่ยผมเริ่มเรียนโรงเรียนการสอนการแสดงซึ่งตอนนั้นแค่ยิ้มยังยิ้มไม่เป็นเลยฮะก็เลยต้องยิ้มแบบนี้ฮะ
อ๋อ ยิ้มยิ้มในวัยสิบสอง
네, 이렇게.
ได้แค่นี้ ได้ตึงๆ จะตึงๆหน่อย ตึงๆหน่อย แล้วมันเริ่มเข้าที่เข้าทางตอนไหนฮะ
어, 아마 연기를 조금씩 조금씩 할 때마다 조금씩 조금씩 성장해 나간 게 아닐까 생각이 들어요.
จริงๆผมคิดว่ามันก็ค่อยๆดีขึ้นจากประสบการณ์ที่มากขึ้นในการแสดงนะฮะ
อ่าต้องสะสมประสบการณ์ไปก่อน ไปดูรูปต่อไปครับ ไปฮะเหรอฮะพอดูลาลาแลนด์แล้วมันมีความรู้สึกอะไรยังไงฮะ คุณชันยอง
어, 중학교 때 라라랜드가 이제 개봉을 했었는데요.
คือตอนมัธยมต้นเนี่ยลาลาแลนด์ก็ออกฉายพอดี
영화를 보는데 너무 아름다운 거예요. 모든 것들이.
คือดูภาพยนตร์แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันดูสวยงามไปหมดเลยฮะ
อ่า
그래서 저는 연기하는 걸 좋아하는 사람이었지만 그때 이제 배우라는 직업에 흥미가 생겼던 것 같아요.
ซึ่งเป็นจุดที่คือผมเนี่ยชอบการแสดงอยู่แล้วแต่ว่าหลังจากที่ดูลาลาแลนด์เนี่ยเป็นจุดที่ผมอยากจะเป็นนักแสดงอาชีพ
อ่า แล้วลาลาแลนด์เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบ musical ไม่ใช่เหรอฮะใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องของของเพลง
맞아요, 맞 아요.
ใช่ไหมฮะ ชอบเพลงไหนในลาลาแลนด์เป็นพิเศษไหมฮะ ยังจำได้ไหม
라라랜드의 아, 뭐 City of Stars, oh shining just for me.
เอาแล้วเป็นเรื่องแล้ว ต้องเต้นด้วยไหม ต้องทำอะไรด้วยไหมร้องอย่างเดียวพอเนาะ
네.
โอเค
저 준비가 안 돼가지고.
ผมไม่ได้เตรียมมาฮะ
ถามสดฮะถามสดเลย แค่คุณร้องคำแรกเมื่อกี้ใช่ไหมเขาร้องเพลงแล้วเป็นไง เพราะมาก คุณทำได้ดีมาก คุณร้องเพลงเพราะมาก
아, ขอบคุณค่ะ
ครับ นั่นก็เป็นช่วงวัย สิบหก ปีของคุณชันยองนะครับ ที่ดูลาลาแลนด์แล้วก็เกิดความรู้สึกว่า เฮ้ย รักในการแสดงมากขึ้น ไปดูรูปต่อไปครับ จะมา อ๋อเขาถามว่าซีซั่นสองจะมาตอนไหนเขารออยู่
아, 어, 아마 넷플릭스가 알고 있지 않을까요? 저는 들은 게 없어가지고 요.
อันนี้คงต้องไปถาม Netflix ไหมฮะ เพราะ